อยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษโอ้ยอีสานนี่ใช่ปะ โอ้ย
แมน
แมนนี่แมนครับทำไมคนอีทำไมคนศรีสะเกษน่ารักอย่างวะเนี่ย
ยกเว้นเรา
โอ้โหถ้าเธอไม่น่ารักก็ไม่มีใครน่ารักแล้วล่ะบนโลกเนี้ย
แล้วอยู่ที่ไหน
อยู่กำแพงครับผม
กำแพงเมืองจีน
เออกำแพงวัด
Okay. Yeah.
<laughs> นี่นี่จะไปไหนอ่ะจะไปไหนหรอแต่งตัวไปไหนหรอ
นอน
แต่งตัวนอน เหรอ โอ้แต่ ไอสัตว์ โอ้ไอเวนจบเลยจบหลุดหลุด เซ็ง ใต้ที่ไหนน่าเที่ยวอะครับ
เนี่ยที่นี่แหละ
นี่ <laughs> อืม
พี่อะไรพูดใต้ฟังรู้เรื่องไหม
อุ้ยไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะนิดหน่อยอะ
งั้น
อย่า
งั้นไม่พูดพูดกลางนี่แหละ
อ๋ออย่างอย่างนี้ต้องแบบต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ใต้แล้วล่ะ
Okay.
โอ้มาเลยพี่บ้านนั้นยังว่าง
เออ
พี่เล่นไลน์เปล่า
เล่นครับผม
เล่นแล้วเฟซอะ
เฟซก็เล่น
มีเฟซไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ใช่
ขอเฟซหน่อยดิ
S I W T I P O N G เว้นวรรค M O K M U N
พี่พิมพ์มาพี่พิมพ์มาไม่ทันพี่พิมพ์มาเดี๋ยวแคปเก็บไว้
เฮ้ยไม่ทัน
นะ นั่นคือมามาคือไปส่งแกที่ เดี๋ยว add ไป
จะหัดพูดภาษาใต้รอแล้ว
ดีมาก
นี่
เนี่ยจะเรียกภาษาใต้แล้ว
เอ้ย
ฟังให้รู้เรื่องนะ
เอ้ย
ได้ด้วย
ต้องสอนแล้วปะ
ได้
นี
ว่าทั้ง่คืนเลยคืนนี้เดี๋ยวส่งทั้งคืนเลย
ทั้งคืน
เดี๋ยว add เฟซไป
สอนสอนพูดหรือสอนอะไรอะ
มีงด
สอน
พี่คำแรกพูดคำว่ายัดแม่
ฮะ
คำแรกพูดคำว่ายัดแม่
เย็ดแม่ เอ้ย ก็ชอบเลย
จริงนะ พี่ว่าเด็กใต้น่ารักไหม ไม่เยอะ
ว่าจะรักกลับบ้านสักคนนึงอ่ะ
โอ้โห มาใต้เลยกำแพงเพชร
นี่ อยู่ใต้เลย
มาใต้ไง
เอออยากไป
แล้วพี่อาจจะไม่มีสิทธิ์ได้กลับกำแพงเพชรจะบอกเอาไว้
นี่
คนไปขังเอาไว้ที่ใต้
อยาก ไอยากไปนอนสักสองสามวันนะที่ใต้อ่ะ
One eternity later.
แนนให้สี่วันเลย
ไป ให้ให้อะไรสี่วันอ่ะ
ให้นอนสี่วัน
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงร้อยหกสิบเจ็ดเนนนะ
อ๋อ
อยากเห็นไหม ไม่อ้วน ไม่รู้อ้วนไม่อ้วนไม่แน่ใจ
ดูด้วย
ไม่ไงไม่อะไรวะ เนน่าน้องพี่วะเนน่าไม่รู้เลยหน้าอ่อนมัน เลยหน้าเลยเลยหน้ามาพี่
เย้ เอาอย่าง
พี่ก็ป้าทำได้เนาะ
เย้
หัวเราะ
เอ้ย
อะไรนะพี่
อยู่อย่างนี้ด้วยกันทุกวันปะเนี่ย
เออก็ไม่นะนี่นี่เปิดห้องปาร์ตี้กัน
เปิดห้องปาร์ตี้
ใช่
สุดยอด อยากไปจังเลย
มาดิ
นี
เดี๋ยว่พามาเปิดห้องปาร์ตี้
ไอ้
เด็กใต้กับเด็กกำแพงเพชรหน้าเหมือนกันไหมพี่หน้าคล้ายๆกันไหม
เอ้ยเขาว่าหน้าถ้าเกิดคนหน้าคล้ายกันแสดงว่าเป็นเนื้อคู่กัน
ไม่ใช่เขาว่าเด็กใต้จะหน้ามันจะคมพี่ว่าคมไหม
คม
พี่อะไร add เฟซไปโทรทางเฟซดีกว่านะ
จะโทรมาทางเฟซเหรอ
เออได้ไหมอ่ะ
ได้นี่ปาร์ตี้กันถึงถึงตอนไหนเนี่ย
น่าจะเช้าแหละคืนนี้อ่ะแย่แหละ
รอยันเช้าเลยเหรอ นี่ ปาร์ตี้อะไรอะ ปาร์ตี้ชุดนอนเหรอ
เออวันคริสต์มาสไง
ฮะ
วันคริสต์มาสไง
อ๋อนึกว่าปาร์ตี้ชุดนอนปาร์ตี้ชุดอะไรชุดคริสต์มาสอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ปาร์ตี้ชุดวันเกิด พี่เข้าใจว่าชุดวันเกิดไหม
ไม่เข้าใจอะ
ตอนเกิดมาพี่ใส่อะไรมา
ไม่ใช่
เออปาร์ตี้ชุดวันเกิด
ใช่เหรอ
ว่าหยอกหยอก
อ๋อเฮ้ยกูพูดซะอยากไปเลย
หยอก เดี๋ยวนั้น add เฟซไปได้ไหม
คุณด้วย ได้ครับ
โอเคเดี๋ยว add เฟซมานะจะออกจากแอปนี้ละ
ครับผม
พี่ไปกินข้าวเลยล่ะ
ครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
เธอเป็นคนเธอเป็นคนตาตีบอยู่แล้วรู้ว่าเธอง่วงนอน
เราเหรอเราเราไม่ง่วงหรอกแต่ถ้าเกิดอยู่กับเธอเราเราก็จะง่วงง่วง
อ่ะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรทำไมเธอถึงว่า
เพราะว่าเราเพลีย ถ้าอยู่กับเธอเราก็น่าจะเพลียแล้วก็ง่วงอ่ะ อืม
อะไรครับเนี่ย
<laughs> ดี
เอ็งไปโดนตัวไหนมาตัวเอ็งขำแบบขำเหมือนเขาเลยอ่ะเป็นคนชนิดเดียวกันเลยอ่ะ
เอ้ยสูบมาแม่เธอ <laughs> เธอดูดมาเปล่า
มีสักหลุมไหม
นี่ เธอเธอชื่ออะไร
เขาชื่อหวายเด้อตัวเองชื่ออะไร
ชื่อนัท
ชื่อจริงชื่อหวายทองชื่อเล่นชื่อหวาย
อ๋อเราชื่อนัทจริงๆชื่อจริงๆชื่อนัท
เอ๊ะเขาว่าแบบนัดเดียวไม่ได้ต้องแบบ <laughs> นัด
นี่ หลายเลยหลายเลย หลายดอกเลยเชียว
โอ้แบบนัด
นี่
เอออะไรประมาณว่า นัด ไม่ได้ มันต้องแบบ
ก็
เน้นๆรัวๆทีอะไรเงี้ย
นี่ นี่รัวไปอย่าอย่าอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบรัวขนาดนั้น
คนหาอะไรชื่อนะ
เอา
ไม่เคยได้ยิน
ก็เรานี่แหละ ลองนัดกับเราปะล่ะนี่
location ไปยังเขาส่งมันไปยัง
นี่ นี่ สักทีไหมจะได้ดีขึ้น
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
นี่ นี่มีเสียงกระเซา
มวยหูคู่อะ
เย็ดดอ
เหนื่อย เห็นปะพอมวยหูคู่แล้วมันเหนื่อยอะ
เหนื่อยมีเหนื่อยกว่านี้นะ
ออกกำลังกาย
อืมมาห้องเราอะออกแม่งทั้งคืนอะ
ยายไปดูห้องกูซักผ้าเก็บห้องน้ำด้วยขัดห้องน้ำแล้วไม่ไหวนะ
อืมเฮ้ยเราได้ขี่ม้าเลย อืมควบม้าทั้งคืนอะ
อย่างนี้เหรอ
ฮะ
No.
เหนื่อย
อืม
ขนาดกูยังเหนื่อยเลยยังให้อยู่ใกล้เลย
นี่ อยู่ใกล้มันจะร้องเอ้ยไม่ใช่มันจะเหนื่อย
เออแบกกุญแจมือที่ห้องพร้อม
เย็ดดอ อย่าลืมเทียน
เนี่ยเหมือนพีคตรงเรียนนี่แหละ
นี่ จะเล่าให้เข็ดให้ลาบเลยเชียวต้องสักรอบแล้วว่าเราสองคนนะ
มา
นี่อยากลองเลยของนนท์มันจะเด็ดหรือเปล่า
เด็ดนะ
เอ้ย
ถ้าถามว่าอะไรที่มันเด็ดที่สุด ก็ตอบได้เลยว่าน่าจะเป็นเราแล้วแหละ
ดี กูกลัวจะไม่เด็ดอ่ะดิกลัวจะไม่เด็ดอ่ะดิ
แม่บอกว่าอย่าไปเชื่อใครถ้าไม่ได้ลองด้วยตัวเอง
โอ้ยพอดีอยากลองพอดีเลย ถอด
แล้วรู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีอย่างนี้หรอ
ร้อนเลยอยากถอดเสื้อถอดเสื้ออะไรประมาณเนี้ย
ปีใหม่นี้มีลูกสะใภ้ดีๆไปฝากแม่หรือยังคะ
นี่โอ้ยยังไม่มีเลยครับยังไม่มีเลยอ่ะ
ก็ต้องเป็นหวานแล้วแหละ
นี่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 
นะ
อยากอยากไอ้นั่งข้ามปีป่ะ
อืมส่วนมากก็นอน
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะพาทำ
โอ้คุณชั่นน่ะมันไปยังเน็ตเขาช้าเหรอ
เออ เออเออเออเดี๋ยวกูได้ขี่ไปรถแท้
แค่บอกว่าคิดถึงอะรู้เรื่อง
ๆนี่
วันนี้เขานอนไม่ได้นอนคนเดียวไม่ได้นะเขากลัวผีวันนี้เขากลัวผีมากเขานอนคนเดียวไม่ได้นะ
เอ้ยถ้าไปอยู่กับเราก็เจอผีนะ
ผีจับ
เออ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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่อันนี้ดิเธอไม่ใช่แค่ผีจับหัวดิ
อะไรล่ะ
จะมีจะมีผีผีผ้าห่มเลยนะ
อยากเจอเคยเล่นแต่ผีถ้วยแก้วยังไม่เคยเล่นผีผ้าห่มเลย
นี่ วอร์มเสียงรอเลยนะผีผ้าห่มมันก็ต้องมีกรี๊ดมีร้องมันมากแหละ
บ้าก็พูดไป
จริงจริงจริงๆมันต้องมีร้องแหละผีผ้าห่มอ่ะ เอาใหญ่เลยเว้ยเอาใหญ่เลยเว้ยเอา
เอาใหญ่ก็แสดงว่าเอาไม่เล็กดิเอาใหญ่
ไอ้ พอได้อยู่นะ
เอาแก๊ปไหม
นี่ต้องลอง
ใหญ่ดีไปใหญ่ดีไปเงี้ย
เฮ้ยต้องลองนะต้องลองสักทีนะ เราชอบดูดแบบซี่แป๊บซี่มันไม่เค็มเว้ย
ก็พูดไป
นี่
อะไรที่เขาเอาเยี่ยวอย่าเที่ยวเอามาอม
นี่
อาการเป็นไงบอกหมอดิ
อะไรนะอาการแบบของขาด
location ไปยัง
นี
ส่งไปตั้งนานแล้วไม่ไปสักที
่ ดี
ไปหลังบ้าน
ชอบจังเลยคำว่าปิดไฟเนี่ย
ปิดไฟก่อน
นี่ปิดไฟไม่ปิดได้ปะ
ไปกันนะคะ
ไม่ปิดได้ปะ
ไม่ได้ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวแบบเขาหาว่าแบบทำไมทำตาเหลือกอะไรเงี้ย
อ๋อ เด็กๆอย่างนี้เอาอะไรไปอมเล่นมา
<laughs> ตั้งเหรียญอะไรเงี้ยเหรอ
ทั้งเรียน ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปไหน
เอาไปกินข้าวเลย